สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็อยู่กับช่อง APom channel อีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกเกี่ยวกับตัวสินเชื่อจาก true money Wallet นะครับ มันไม่ใช่สินเชื่อเงินสดที่เพื่อนๆจะสามารถกดออกมาใช้ได้นะครับ แต่มันเป็นสินเชื่อเงินกู้ยืมแบบว่าเขาจะให้เงินใน Wallet เรามา เราสามารถใช้จ่ายอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้ true money Wallet จ่าย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เงินขาดมืออยากจะได้สินเชื่อต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าจะสอนตั้งแต่ต้นจนจบในการขอสินเชื่อเข้า true money Wallet เลย ก็สินเชื่อตัวนี้ครับเป็นสินเชื่อ PayNext เงินติดมือวงเงินพิเศษใช้ก่อน คือเขาจะให้วงเงินเพื่อนๆไปใช้ก่อนแล้วค่อยมาผ่อนจ่ายทีหลัง วงเงินสูงสุดจะอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ แล้วก็อนุมัติไวใน 5 นาที ดอกเบี้ยไม่คิด คือดอกเบี้ย 0% 4 ข้อดีของ PayNext นะครับ เงินติดมือเนี่ย 1 เลยสมัครและอนุมัติไวใน 5 นาที 2 ไม่มีดอกเบี้ย ไม่คิดค่าธรรมเนียม 3 ไม่ต้องใช้เอกสารหรือใบสมัครสลิปเงินเดือนอะไรเลย 4 ผ่อนได้นานสูงสุด 5 เดือน คุณสมบัติสำหรับลูกค้านะครับที่จะต้องการสมัครสินเชื่อตัวนี้นะครับ มีสัญชาติไทยอายุระหว่าง 20-60 ปี เป็นลูกค้า true money นะ หรือมี Wallet true money เนี่ยในมือถือ มีประวัติใช้งาน true money มาอย่างน้อย 1 เดือนหรือ 30 วันขึ้นไป มีประวัติการชำระค่าบริการหรือสินค้ากับกลุ่มบริษัทตรงเกณฑ์เข้ากลุ่มบริษัท และไม่มีประวัติหรือการถูกปฏิเสธทางบริษัทนะ ในส่วนตรงนี้อันนี้เป็นคุณสมบัติของลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกดรับเงิน PayNext ในแอปพลิเคชันกันครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ PayNext ภาษาไทยตามรูปที่ขึ้นให้ดูเลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปได้เลย พอเสร็จนะครับ กดสนใจสมัคร ก็มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าถัดไปนะครับ ให้เรากดคำว่าตกลงนะ มันก็จะเชื่อมต่อ แล้วหลังจากนั้น เขาก็จะให้เราใส่กรอกข้อมูลที่อยู่ที่ติดต่อต่างๆ เราก็ใส่ไปได้เลย แล้วก็กดถัดไป ในส่วนสุดท้ายนะครับ เราก็กดรับรหัส OTP นะ แล้วก็กรอก OTP ได้เลย มาต่อกันที่หน้าข้อมูลประกอบการสมัครนะ อันนี้มันก็จะเป็นเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับที่ทำงาน พอเรากรอกเสร็จนะก็กดถัดไป ส่วนสุดท้ายเขาก็จะให้เราอ่านรายละเอียด แล้วเราก็กดยอมรับนะ ถ้าเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะ มันก็จะมี SMS เนี่ยบอกว่าเราเนี่ยยอมรับเงื่อนไขมี SMS เข้ามาแล้วได้ดูรายละเอียดเสร็จเรียบร้อย สุดท้ายนี้นะครับ ก็จะมีวงเงินที่ได้รับอนุมัตินะครับ ก็ตั้งแต่ 1,000 จนถึง 10,000 บาท ก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้วงเงินเท่าไหร่กัน ก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการขอสินเชื่อจาก true money Wallet ครั้งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ